ครับผม สวัสดีครับพบกับผมเดวิโต้อีกครั้งนะผม เรามาอยู่กับเกม Leave Me Away หรือโปรดได้โปรดออกจากฉันที หรือได้โปรดขอให้ฉันอยู่คนเดียว เกมนี้ผมไปเจอใน NGO นะครับ ด้วยการแนะนำของคุณซันเพื่อนผมเจ้าเก่าช่องเพื่อนบ้านผมเอง มันเป็นยังไงเราลองดูกันเลย ปึ๊บ เฮ้ยโอ้ โลโก้คุ้นๆนะ เกมนี้มีเนื้อหา jump scare มีเสียงมีเลือดแล้วก็ความรุนแรงโปรดระวังด้วย ใส่หูฟังเปิดเสียงให้ดังขึ้นแล้วก็ ทำการ setting เกมเขาเรียกไง setting เกมให้ เราต้องการที่เล่นและเล่นในที่มืดเล่นคนเดียวนะเพราะว่าจะได้รู้เรื่อง แล้วมันก็โหลด ฟา footage จัดๆ อันนี้คือหน้าจอเริ่มเกมเลยใช่ปะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเคเพราะตอนแรกผมเข้ามาแล้วมันค้างเว้ย <laughs> ถือว่ายังตั้งค่ายังอยู่ตั้งค่ายังอยู่ E the kick C switch C switch camera หมายความว่า อ๋อ โอเคเป็นอะไรนะมุมมองบุคคลที่หนึ่งแต่ ใช้เมาส์ไม่ได้ ใช้ WASD ก็คือกลายเป็นแค่อารมณ์เหมือนเราเล่น PS1 อะที่เป็นมุมมองคนที่หนึ่ง แล้วก็ C เป็น tank control วิ่งได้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 ปกติไม่มีแรงไม่มีหมดแรงด้วย อ้าวเฮ้ย แล้วทำไมนายไม่เปิดประตูไปวะ เกิดอะไรขึ้นเดินไปแล้ว PS1 จัดๆแต่ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ
Leave me alone.
Leave me alone ออกไปจากฉัน ออกมาเลยว่าให้ฉันอยู่คนเดียววันนะ10 โมงเช้า แต่ห
Bed ready to
<laughs> น้ามึงเจ๊กจังวะแต่ซื้อจอสันด้วยนะ
No.
กูเตรียมตัวให้พร้อมไป พบกับโนอาในการตั้งแคมป์นะ
I need to and as a precaution,
ฉันจะเป็นต้องเก็บกระเป๋าสัมภาระและ
in case we decide to
ป้องกันไฟแช็กเผื่อแบบเขาเรียกเหตุฉุกเฉิน
tent.
เจสันฟอร์ตาได้ไหม <laughs> หน้ามึงเจ๊กมากอะ <laughs> โอเคค้นหาไฟฉายใช่ไหม เพราะมันเป็น tank control ไม่มีอะไรเลย ผมว่าแทง control เดี๋ยวนะ อ๋อเดี๋ยวอ๋อไม่ใช่ผมคิดว่าต้องสลับมุมกล้อง แล้วทำไม อ้าวงง ใจเย็นดิเฮ้ยใจเย็น ห้องข้างๆห้องนี้ ห้องน้ำแน่เลย เดี๋ยว ผมว่ามันแปลกๆปึ๊บ เราออกจากห้องนี้ใช่ไหม แล้วเข้าห้องนี้ โอเคไม่ชั่วหน่อย เฮ้ยนี่มัน PS1 แบบรุ่นเก่าเลยนี่ นี่เอาเป้ไปแล้วอันหนึ่งเล่นเกมต่อได้ไหม โปสการ์ดที่ น่าจะเป็นภาษาจีนเรื่องสักอย่างเพิ่งมองไม่ออกว่ามันคืออะไร เปิดประตูไม่ได้ เปิดได้ ห้องเหรอ ตู้เย็นมีอะไรกินไหมไม่มี ไม่มี ไม่มี ปึ๊บ ออกจากบ้านมีอะไรไฟฉายเหรอ หน้ามึงเจ๊กมากเลยว่ะแต่ชื่อจอห์นสันด้วยนะ แจ็คสันแจ็คสันชื่อแจ็คสันด้วยนะ อย่าถ้าชื่อหลิวหลิวหลิวจู่หัวอะไรผมจะไม่แปลกใจเลย โอ้ห้องน้ำเหรอ อ้าว ทำไมอ่ะ เอ้าแล้วทำไมถึงต้องเข้าห้องน้ำไม่มันมีมาทำไมดีกว่าในเมื่อ มันเราไม่จำเป็นต้องหาอะไรหรือทำอะไร กดดูได้ไหมกระจก ไม่มีเงาในกระจกอีก อ๋อแปลว่าประตูนี้แน่เลย ตรงนั้น โอเคออกไปแล้ว แปลว่าเราสามารถปรับมองหน้ามองหลังได้ใช่ไหมอิสระเลยโอ้โหเพลงมาแล้ว โยโย นี่มัน American Horror Story ชัดเลย Leave Me Alone จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ไม่น่าเหลือ โอ้โหรถ มึงจะว่าเป็นโพลีกอนก็ไม่ใช่นะ
Hey Noah, excited for this adventure in the forest?
ไง โนอา พร้อมสำหรับการผจญภัยในป่าหรือยัง
Absolutely, Jackson. This getaway is going to be the best. Nothing like a good dose of nature to escape the everyday chaos.
โอ้ย เป็นการพักผ่อนที่ลื่นเริงเหลือ เกินแล้วไม่มีอะไรการหนี เข้าป่าอีกแล้ว
Totally agree. Hey, I heard this forest has strange stories,
เออน่าจะเห็นด้วยเลย นะ
legends of things that roam at night.
แต่ป่ามีตำนานแปลกๆนะที่มีอะไรบาง อย่างเตะๆตอนเที่ยงตอนกลางคืน
Ah, you know how those stories go. Just legends to add more excitement to the experience.
นายรู้เรื่องราวเรื่องนี้ได้ยังไงอะ ตามตำนานมัน
It won't be anything major,
เล่าเติมแต่งไปเรื่อยแหละ
just two guys enjoying the outdoors.
แต่ที่แน่มันก็เพียงแค่เราสอง คนอยู่ด้านนอกนั้นเท่านั้น
I hope you're right. But seriously, what would you do if you encountered something bizarre out there?
ฉันหวังว่านายจะ พูดถูกนะแต่เอา จริงๆนะ มันอาจจะทำให้เราเจอเรื่องแปลกๆก็ได้
Haha, man, if I I saw something strange, I'd run faster than a scared squirrel.
โอ้ไม่เอานะ พวก ฉันเห็นบางอย่าง แปลกๆก็แค่
But on a serious note,
รีบเบิ่ง
don't worry, we'll be fine.
กลับแค่นั้น เอง
It's just a camping trip.
ไม่ต้องจริงจังได้มาก นักเราแค่ไปตั้ง
Nothing major is going to happen.
แคมป์ไม่มีอะไรสำคัญหรอก ไม่มีอะไร เกิดขึ้น
You always manage to reassure me, Noah. Let's make the most of the night.
นายมักจะ ทำท่าทีล้อเล่นตลอดเวลาเลยโนอาไม่เป็นไรเราแค่ไปเที่ยวกันให้สนุก อ่านแทบซับแทบไม่ทัน เฮ้ยทำไมมีรถตู้ไปด้วยวะ มันไม่ใช่ปกติละมีรถตู้ไปด้วยเนี่ย ไอ้รถเราใช่ข้างหน้าไอ้รถตู้มายังไงวะ อะไรวะน่ะ White Spring Boot เหรออ่านไม่ออกเลยมันหวัดจัด Whisper Boot หรือ White Spring Boot ไม่อ่านไม่ชัดว่ะ ต้องมองชัดๆมองข้างหน้าแล้วจะมองเห็นอยู่ถ้ามองเอียงมองไม่เห็น ลงรถแล้ว
Finally, we've arrived.
เจ้าสันอ้อพวกเราได้ถึงแล้ว
Yeah?
โนอา
Well, let's get to it. How about this, Jackson? You set up the tent, and I'll go gather some wood for the campfire. What do you think?
เอาละไปเก็บฟืนให้มากที่สุดเพื่อในการตั้งแคมป์ นะ
All right. I'll start setting up the tent.
เอาสิเริ่มเลยเราต้องตั้งเต็นท์แล้วนะ มึงควรสลับชื่อมากเลย ที่โนอาไปเป็นชื่อมึงและแจ็คสันเป็นชื่อเพื่อนมึง สร้างเต็นท์กันเถอะโอเค เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้พอกลับรถปุ๊บไปมุมมองรถเลยเหรอ เดินกลับได้ไหม เอาเดินกลับได้ ไม่สนนะผมยังไม่สน หรือว่ามันสนได้วะขอเดิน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 ไปทางนู้นดิเกิดอะไรขึ้น เอ๊ะอะไรน่ะ อะไรอะอะไรอะ ถนนเหรอ เดี๋ยวขอดูป้ายชัดก่อน White Spring Woods จริงด้วยเดินมาได้แค่นี้ว่ะ ไปต่อไม่ได้ไปได้แค่นี้ โอ้โหผมมองนี้น่ากลัวนะ ไอแนว หรือผมชินกับแนวแบบบุคคลที่หนึ่งก็ไม่รู้นะ กลายเป็นมันไม่น่ากลัวเลยเว้ย อุ้ยเอาโหอยู่ๆก็โผล่ยี่ตกใจ วางตำแหน่งแคมป์เหรอ วางใกล้รถที่สุดดีกว่าไหม ผมวางใกล้รถที่สุดอ่ะจะ work ที่สุด เนี่ยวางใกล้รถที่สุดดีกว่า เนี่ยประมาณตรงนี้ นั่นแหละ เอากระเป๋าลงจากรถ เพราะผมว่าวางใกล้รถจะดีที่สุดผมว่า เอากระเป๋าออกจากรถเนี่ยเหรอ เอามาแล้วใช่ไหมเนี่ย อ๋อโอเคเห็นเราถือกระเป๋าด้วย เออทำดีอยู่นะ มันไม่ใช่ PS1 อ่ะ PS2 ยังได้เลยภาพประมาณเนี้ย เอาตะเกียงมาจากรถ ทำไมเองไม่หยิบทีเดียววะมือเองข้างทำอะไรอยู่ เอามา โอเคตะเกียง ผมไม่เข้าใจทำไมพวกคุณถึงมาตั้งแคมป์บนภูเขามาสนุกนักหรือไง เอาละรอโนอาต้องดูแผนที่แล้วก็รอโนอาเหรอ มันบอกให้เก็บฟืนเหรอทำไมเราไม่เก็บฟืนมา เอาไปไม่ได้ มันต้องมีอะไรแปลกๆเว้ยงั้นมันไม่ให้เราสำรวจแผนที่แล้วรอโนอาหรอก โนอาตายแล้วมั้ง เดี๋ยวขอดูก่อน คงไม่มีอะไรมองดูฮะอยู่ใช่ไหม ไม่มีอะไรตันไปหมดเลยวะ มันบอกให้เราสำรวจแผนที่รอโนอา มีทางไปต่อด้วยเหรอเอ๊ะนั่นอะไรอะ ควรซนดีไหม ซนก็ได้ ซนดีกว่า ทางแยกซ้ายขวาหน้าหลังไปขวาครับ ทางขวาคือทางที่ดีที่สุด <laughs> เกมคุณอะไรวะนั่น อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ผมมาทางที่มีคนมาก่อนหรือเปล่า เป็นทางที่เรียกไงอ่ะประตู ไม่มีอะไรเลยเว้ยเอ้ยมีเหมือน อ๋อไม่ใช่ เป็นทางที่ไม่มีอะไรเลยเว้ย งั้นก็ไปอีกทางนึงใช่ไหม โอ้โหภูเขาสูงแบบโพลีกอน จะบอกว่า ถึงจะพยายามทำเหมือน PS1 แค่ไหนนะเว้ย
What is this?
นี่มันอะไรเนี่ยสุสานเนี่ยเหรอทำไมมีสุสานที่นี่ จะบอกว่าพยายามทำเหมือน PS1 ที่ไหนนะเว้ยแต่จะบอกอย่างเดียวว่า PS1 มันไม่สามารถทำอะไรประมาณนี้ได้เว้ย โนอากลับมาแล้วรีบกลับไปที่แคมป์ โอ้บันทึกอะไรเนี่ยเดี๋ยวโอ้ยาวเหยียดเลย ขออนุญาตอากูนะ <laughs> แม่งยาวจัด เป็นการค้นพบที่สยดสยองมากใน จริงด้วยไวสปริงบูดจริงด้วยว่าอ่านถูก การค้นพบที่น่าสยดสยองวันที่19กันยาปี1982ความเงียบสงบนั้นได้ครอบงำเข้าเขาเรียกไงได้คืบคลานเข้ามาในสปริงบูดในป่าแห่งนี้ถูก บางอย่างรบกวนอีกครั้งหนึ่งเป็นการค้นพบที่น่าสะพรึงกลัวในสุสานเนี่ย ชาวบ้านมักจะเที่ยวป่าทำกิจกรรมกลางวันและเยี่ยมชม คือเรื่องราวเป็นงี้เว้ย มันมีข่าวพาดหัวข่าวว่าพบเรื่องสยดสยองในไวท์สปริงวูดเว้ย ในปี 1982 เดือนกันยาน่ะ ด้วยความเงียบของป่าสปริงวูดอ่ะ มันมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น คือ มันอยู่ๆก็มีสุสานน่ะ ปรากฏขึ้นมา โดยชาวบ้านที่เดินเข้าป่าเพื่อสำรวจป่ามักจะรู้สึกมึนงง คือมึนงงมากว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้นอยู่มาอยู่ดีมีสุสานโผล่ขึ้นมาที่นี่ แล้วก็มันจะเป็นเรื่องที่ยังปริศนาอยู่แถมยังมีรายงานระบุไว้ว่าผู้สัญจรจะพบศพ เขาเรียกไง พบศพบริเวณสุสาน เจ้าหน้าที่ได้รับการแบบร้องเรียนมากมาย แล้วก็ยังเริ่มการสืบสวนระบุตัวเหยื่อตลอดเวลา จนนำไปสู่สถานการณ์ที่รู้สึกว่ามันค่อนข้างชิบหาย ก็คือแบบ สุสานเนี่ยก็ยังเจอคนตายอยู่เรื่อยๆเว้ย คือพบศพอยู่เรื่อยๆ แล้วก็มีการแจ้งอยู่เรื่อยๆ ส่วนบริเวณสุสานนั้นก็ถูกปิดชั่วคราวเนื่องจากเจ้าหน้าที่สืบสวนพบหลักฐานชัดเจนเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ แต่ก็ยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับผู้พบเหตุการณ์หรือผู้ต้องสงสัยก็คือว่าไม่อันตรายไงปิดไปกว่าแล้วกูมาทำไมวะเนี่ยไอโนอามึงอ่านหรือเปล่าเนี่ย มึงดูข่าวมาหรือเปล่าโนอา ชาวบ้านเริ่มแสดงความไม่สบายใจ ก็คือเริ่มไม่พอใจแล้ว แถมมีข่าวลือแปลกๆเรื่องราวเกี่ยวกับความมืดมนเกี่ยวข่าวลือเกี่ยวกับสุสานเนี่ยเจ้าหน้าที่กำลัง ร่วมมือกัน โดยให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องนะช่วยไขปริศนาอันดำมืดนี้การสืบสวนยังดำเนินต่อไป และก็ จะมีข้อมูลอัปเดตที่หลัง ก็คือตำรวจยังไม่รู้ว่ามันเกิดหาอะไรขึ้นศพมาจากไหนสุสานนี้มายังไง แล้วชาวบ้านก็ยังเจอคนตายอยู่เรื่อยๆแถวเนี้ย แล้วที่นี่ก็ถูกปิดไปแล้ว แล้วพวกกูมาได้ยังไงโนอา ใช่โนอามึงโผล่มาอย่างมึงนัดมาตรงนี้เพื่ออะไร มึงทำทำไมเพื่อน แล้วทำไมกูถึงชื่อแจ็คสันแต่หน้ากูแจ็คมาก ยังเป็นคำตอบต่อไป โนอากลับมาแล้วใช่ไหม โอ้ถ้าเป็นผมนะเว้ย ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะ ถ้าสมมุติมันเกิดขึ้นจริงอ่ะ ผมเจอเอกสารอย่างนี้ แล้วก็เพื่อนกูมาตรงนี้ กูคุยกับเพื่อนเลยออกไปเถอะเพื่อน ไอสถานที่นี้แม่งที่ผวงหมดแล้ว
Hey, Jackson,
เฮ้ยแจ็คสัน
I got the firewood.
ฉันเจอ ฟืนด้วยแหละ
Let's set up the campfire.
ตั้ง แคมป์กันเถอะเพื่อน
It's getting late.
ก่อนจะมืดนะ หน้ามึงเป็นมิตรมากเลยว่ะ
Jackson, do you have something to light the campfire?
แจ็คสันจุด ไฟกันหรือเปล่าดีไหม
I brought a lighter. It's in the car. I'll go get it.
โอเคฉันจะจุดไฟแช็กนะอยู่บนรถฉันจะไปเอามัน มึงเอาไฟแช็กกูบนรถ กูถามจริงเมื่อกี้มึงเอาของออกมา มึงไม่เอาไฟแช็กมาด้วยวะกะเลยไอ้แจ็คสันเอ้ย อึ๊บ ไฟแช็กอันเดียวมึงก็ต้อง เพื่อนกูหายไหมว่าเพื่อนกูหายวะเอาไม่หายไม่หายยังไม่สยองใช่ไหม ปึ๊บจุดไฟ
Man, nothing like the warmth of a good campfire to ward off any weird feelings in the forest.
เฮ้ย พวก นี่เป็นแค่ การปิกนิกที่ดีมากกูยังไม่เห็นมึงทำอะไรเลย
I agree, Noah. Sometimes it's good to escape the urban routine and enjoy nature.
อือหือ ยาวจัด เลย
But speaking of which, how about telling some spooky stories? They say it's a camping tradition.
อือหือ บางครั้งนะโนอาฉันก็รู้สึกเหมือนหนีจากความไม่ทันทางมันเอาไปว่าเหมือนเราเป็นหนีจากความเป็นจริง
Oh, absolutely. Let's do it. I have one to start.
อะไรสักอย่าง
Ever heard of the local legend of the Silent Trail Ghost?
Hmm,
เรื่องเล่าตำนานผีเห รอ
no, I haven't.
อ๋อเรื่องราวเป็นไงล่ะฉันไม่รู้มาก่อนเลย
What's that story?
They say many years ago,
เมื่อหลายๆ ปีก่อนมีนักเดิน
a lone traveler got lost in this forest.
ทาง หายสาบสูญในป่าเนี่ยเ ขายังเดิน
He walked along the trail, but was never seen again.
ทางแต่ก็ ไม่มีวันกลับมาอีก
They say now, at night,
ตอนนี้พวก เขาตกตอนกลาง คืน เขาได้ยินเสียง
you can hear his silent footsteps wandering through the forest, as if still searching for his way home.
ฝีเท้าบางอย่าง ในป่า แล้วเขาก็เริ่มค้นหามัน
Well, I've never seen anything that couldn't be explained,
โอ้เป็นเรื่องที่ฉันไม่เคยได้ยินมา ก่อนเลยแต่
but there's always something eerie about this forest, don't you think?
ว่า มีเรื่องราวใน ป่าด้วยเหรอฉันไม่คิดว่ามันไร้สาระนะเว้ย
Sometimes imagination plays tricks on us, but hey, we're here to have fun, and ghosts to spoil our night.
มันคง เป็นการละเล่น หรือเป็นเรื่องเล่าอะไร บางอย่างแล้วบ้าง พวกเราคนสนุกนะไม่ควรจะมาฟังเรื่องผี
No legend will stop us from enjoying this getaway.
อ๋อจริงโนอา ตำนานไม่สามารถหยุดความสงบความสนุกของพวกเราได้หรอก แล้วเวลาก็ผ่านไปจอห์นสันกับโนอา ก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงมึงเข้าป่าจุดไฟตั้งแคมป์เพื่อมานั่งคุยกัน มึงคุยกันที่บ้านก็ได้มึงนะมึงมีเครื่อง PSP
It's very late,
Play 1 เนี่ยมึงเล่น Play 1
and I'm tired.
โอเคฉันเหนื่อยมากแล้วฉันคงเข้านอนนะ
I'm going to sleep.
มึงนิ่งมาก อะ <laughs> โอเคฉันจะนอนเหมือนกันนะฉันก็เริ่มหมดแรงแล้วอะ
Going to sleep too. I'm exhausted.
All right. Good night, Noah.
โอเคเพื่อน good night นะเพื่อน
Good night, Jackson.
ไม่เป็นไรเพื่อนโชคดีนะแจ็คสัน เวลาก็ผ่านไปกูหาวได้ไหม รู้สึกมันนานเหลือเกิน เดี๋ยวมึงนอนยังไม่มีเตียงไม่มีที่นอน
What was that?
ฮะเดี๋ยว
I better wake up Noah.
ฉันตื่นโนอา หาเพื่อนมึงไปเจอโนอาหายไปแล้ว
Noah isn't here. Where is he?
โนอาไม่อยู่ หายไปไหนกัน ค้นหาโนอา กด F เพื่อเก็บตะเกียง โอ้เปิดตะเกียงเปิดปิดได้ กูขึ้นรถแล้วนะโชคดีนะโนอากูไม่อยู่กับมึงแล้วไม่ได้ด้วย เอาตรงๆนะเว้ย ไอ้ไฟกูตกใจไฟบ้านผมก็ตกไปอย่างงี้ <laughs> ตกใจเลย เอาเดินได้แล้ว ตอนแรกทางมันถูกปิดกั้นอะเดินได้แล้ว ผมอยากไปสำรวจตรงนู้นน่ะ โอ้ยมุมมองของคนที่หนึ่ง ตายแล้วตายเลยวะเนี่ยมี save ไหมเนี่ย มี checkpoint หรือเปล่า ผมมองอะไรเห็นมองอะไรแทบไม่เห็นเลย มันไม่มีปรับความมืดเลยว่ะ โอ้โห โคตรไกล วิ่งได้ทางแยกเหรอ ซ้ายขวาผมไปขา อ้าวตัน ทางโค้งเหรอเนี่ย อ๋อเข้าใจทำไมถึงต้องสลับเป็นมุมมองบุคคลที่ อะไรวะเนี่ยทำไมมีหญ้าแถวนี้เพียบเลย แล้วเอ็งเดินไปอย่างนี้เลยเหรอ มีอะไรข้างหน้าด้วย เพื่อนเป็นกูเดินกลับบ้านแล้วนะเพื่อน เฮ้ยโหลดผีเหรอวะ มีกระตุกเลยมีกระตุกเลยไอ้โหลดผีไปเนี่ย มึงโหลดผีไปเนี่ย กด E มันล็อก มันล็อก มันเอาเข้าทางนี้ได้เฉย อะไรวะเนี่ยมีกล่องเครื่องมือปึ๊บ เดี๋ยวมันไม่ trigger ใช่ไหม มันไม่ trigger ใช่ไหม เหตุการณ์ลึกลับในป่าวิสปิง เป็นป่าที่ค่อนข้างเงียบนะที่ขึ้นชื่อเรื่องความเงียบสงบ แล้วก็มีเหตุการณ์แปลกประหลาดมากมายเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเตือนหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วอย่างไรก็แล้วแต่เหตุการณ์ฆาตกรต่อเนื่องยังคงดำเนินต่อไปในป่าแห่งนั้น รายละเอียดนั้นยังคงเป็นปริศนาแต่แหล่งข่าวระบุไว้ว่าในช่วงที่เกิดนะ เหตุการณ์ลึกลับนั้นเป็นช่วงตอนกลางคืน ย้ำว่าตอนกลางคืนเนี่ยนะเจ้าหน้าที่ได้รับยืนยันผู้กระทำผิดยังไม่ได้รับคือยังไม่ได้รับยืนยันยังหาตัว คนกระทำผิดไม่ได้จับมือแมวดมไม่ได้แต่รายละเอียดก็ยังคงเป็นความลับมึงยังเปิดเป็นความลับอีกเหรอเจ้าหน้าที่ ชาวบ้านในพื้นที่ได้แสดงความแบบตื่นตระหนกตกใจและกังวลว่าไอสถานการณ์นี้มันจะเลวร้ายไปยิ่งกว่านี้ แต่ก็ยังมีตำนานเกี่ยวกับป่าแห่งนี้อยู่ ระบุไว้อยู่ซึ่งตำนานเป็นหาอะไรไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้บอก และยังไม่มีรายงานผู้พบเห็นเหตุการณ์เพิ่มอ๋อหลังจากนั้นก็คือไม่มีเหตุการณ์อะไรเพิ่มมาใช่ไหมเจ้าหน้าที่ ได้ถูกร้องเรียนมากขึ้นใครก็ตามที่มีข้อมูลเกี่ยวข้องหรือพบเห็น สิ่งที่ต้องสงสัยในป่า วิสปิงวูดนั้นให้ออกมาข้างรายงานทันทีการสืบสวนก็ยังคงดำเนินต่อไปย้ำว่ายังดำเนินต่อไปกูก็ไม่รู้เหมือนกันดำเนินต่อไปเพื่ออะไร เป็นกูปิดป่าแล้วแบบกูมึงห้ามเข้าอะไรเงี้ย แล้วกูมาทางนี้ทำไมวะเนี่ย ไม่มี save ไม่มีอะไรด้วยเหรอวะตายเลยตายเล่นใหม่เนี่ยกูปิดเกมไปนะ เที่ยวใส่จริงๆ คุณผู้หญิงคุณผู้หญิงสมัยนี้ แต่งตัวออกจากบ้านแต่ละที แต่งตัวออกจากบ้านแต่ละทีทำไมมันมีทีวีด้วยวะ มันกดอะไรไม่ได้ กูตกใจจริงเมื่อกี้ไม่ได้ล้อเล่น เพื่อน กูหมุน กลับเพื่อน
Noah.
โนอา โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห หนีได้ปะหนีได้ปะหนีได้ดิหนีได้ หนีได้คือหนีดิเอาทำไมอะทำไมอะทำไมไขประตูไม่ได้ ทำไมไขประตูไม่ได้ ทำไมอะ เอาทำไมอะ อ้าวตาย แล้วมัน save ไหมไม่ save กูโกรธนะ อ๋อโอเคอย่างน้อยมันก็ save มิกกี้อยู่มันก็แฝกไอ้เชี่ยกูตกใจ โอเคอย่างน้อยมันก็ save ตรงนี้แต่มิกกี้แปลว่ามันต้องจงใจให้เราเล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งใช่ไหม เพราะมันไขไม่ได้ เอาละพี่เบิ้มเจออีกแล้วนะ
Noah.
โนอา Slasher Man อู้กูเรียกงี้ก่อนละกัน Slasher Man อู้เสียง control ให้ control ให้ control โอ้เปิดไม่ได้เหรอโอ้เข้าประตูนี้ได้ กูออกโอ้ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว กูวิ่งแล้ว ทางไหนวะเนี่ย เฮ้ยมีเสียงมันตามมาปะวะ ใช่ไหมใช่ไหม มีเสียงตามมาปะยี่เสียวเลยกู โอ้โหวิ่งตามมาจริงๆด้วยว่ะ เราต้องวิ่งไปไหนอะ เกมมันไม่ได้บอกอะว่าเราต้องไปไหน โอ้โคตรเหี้ยเลยเกมมันไม่ได้บอกว่าเราต้องไปไหนอะ ขึ้นรถได้ไหม ขึ้นรถได้ป่ะ ขึ้นรถได้ป่ะ ขึ้นไม่ได้ที่เป่งแล้วไม่ได้โอ้โหมันเห็นแล้ว กูวิ่งทางนี้กูว่าต้องเข้าตรงนู้นแน่เลย โอ้โหหลังไวมาก ไปทางนี้ไปทางนี้ได้ไหมไปทางนี้โอ้โหติดตูดมาแล้ว ติดมาแล้ว โอ้มาแล้วว่ะ รู้เขาได้ โอ้แบบเดียวกับถามเมื่อกี้เลยเหรอ โอ้โห ใจกูเต้นรัวๆแล้วเฮ้ยเปิดเพื่อน โอ้เหมือนตอนนั้นเลยใช่ไหม ฉากเหมือนตอนเริ่มเกมตอนแรก เอ้ยเอ้าทำไม
Leave me alone.
Leave me alone ไปออกไปจากฉันนะ มันมาโอ้อ้าว อ้าว จบเหรอ โอ้โหจบแล้ว Leave Me Alone จบแล้วนะครับผม สร้างโดย Dio Go Victor นะครับโหลดสคริปต์เพลงโอเคกูจะโดนลิขสิทธิ์ไหมนะขอบคุณที่เล่นนะทิ้งฉันไว้คนเดียวก็คือปล่อยไว้อยู่คนเดียว ก็จบไปอีกครั้งนะครับกับเกม Let Me Alone นะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่รับชมเลยครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับถ้าชอบขอบคุณมากครับกดกระดิ่งให้ด้วยก็ดีกันนะครับผมวันนี้เดวิโต้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย อะ ยังไม่ได้กด skip เลยนะ ไม่อะ ไม่จบเหรอ เอ๊ะ อ๋อเฮียตกใจมันจบแล้ว โชคดีครับผมทุกคน